รหัสดาว 78 รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวพฤหัสถอยครึ่งปีหลังส่งผลอย่างไรมีผลอย่างไรครับแต่โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับแม่ก็เรียกได้ว่า จังหวะตรงนี้นี่ผมถือว่าดาวถอยนี่ถอยช่วยนะครับไม่ใช่ว่าถอยมาถอยแล้วไม่ดีนะครับอันนี้ถอยช่วยจริงๆนะครับเพราะว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะเห็นได้ว่าเรียกได้ว่าเป้งหลังตั้งแต่เริ่ม สิ้นเดือนมิถุนายนนะครับก็เรียกได้ว่ามุมของตั้งแต่กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะครับ งานเข้าตลอดนะงานเข้าตลอดงานยุ่งตลอดและยิ่งจังหวะช่วงเดือนประมาณสักราวๆตุลาคมเนี่ยนะฮะตั้งจริงๆตั้งแต่กันยายนแล้วด้วยซ้ำไปนะครับเรียกว่าการงานเนี่ยเป็นเกษตรนะครับแล้วพอเลยจังหวะมาเดือนตุลาคมนี่นะครับดาวการงานกับดาวตัวของตัวท่านเนี่ยพัวพันกันเลยทีเดียวแล้วแยกกันไม่ออกเลยนะครับแล้วก็จะมีจังหวะช่วงที่เรียกได้ว่าหนักๆเนี่ยนะครับก็คือในช่วงที่ทั้งดาวการงานแล้วก็ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเคลื่อนกันเข้าไปอยู่ในราศีตุลนะครับเล็งกับดาวพฤหัสที่อยู่ที่ภพอริเลยนะที่ราศีตุลนี่ก็จะเป็นภพวินาศของท่านดังนั้นเนี่ยแม่อริวินาศนี่ก็ผมว่าก็ยุ่งใช้ได้ทีเดียวยังดีนะครับมีดาวพุธมาอยู่ร่วมด้วยดังนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าเรื่องราวอะไรต่างๆที่ท่านจะต้องทำเนี่ยนะครับท่านคงจะต้อง เหนื่อยเจรจาเหนื่อยพูดจาเหนื่อยชี้แจงเหนื่อยสารพัดที่เกี่ยวข้องกับการที่จะต้องใช้ความคิดใช้คำพูดนะครับมากทีเดียวนะครับโอ้โหนี่ถ้าเกิดว่าดาวเจ้าเรือนนะฮะ ที่ไม่ใช่ดาวเจ้าเรือนนะครับก็เรียกว่าดาวพฤหัสที่อยู่ที่ภพอริเนี่ยไม่ถอยลงมาบ้างนะครับก็เรียกได้ว่าจะคงจะหนักกว่านี้นะครับจังหวะช่วงที่จะถอยเนี่ยนะครับก็คือตั้งแต่1กันยายนจนถึง9มกราคมนะ1เดือน9ถึง9เดือน1นะครับเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าถอยอ่อยให้กันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าความเป็นอริเนี่ยนะคงจะยังไม่หนักหนาเท่าไหร่คือไม่ใช่ไม่ดีนะครับพฤหัสเป็น มาอยู่ที่อริในครั้งนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับมีมาตรฐานเป็นราชาโชคแล้วยิ่งถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยบอกได้เลยครับเอื้อและส่งผลดีต่อเรื่องของตัวงานเรียกได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ นะเอางานมาให้นะครับเอางานมาให้เพราะเขาเชื่อว่าท่านทำได้นะครับเขาทำได้แต่ว่าโอ้โหไอ้เรื่องทำได้มันก็ส่วนหนึ่งแล้วครับแต่ไอ้เรื่องที่แบบว่างานมันยุ่งนี่บอกได้เลยแล้วมันยุ่งจริงๆนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าจังหวะของการที่ดาวงานแล้วก็ดาวตัวเนี่ยพัวพันกันเนี่ยโอ้โหมันยาวจริงๆนะฮะมันจะเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่าถึงสิ้นปีนะฮะดังนั้นเนี่ยต้องเตรียมกายเตรียมใจเนี่ยเตรียมทุกอย่างไว้ให้พร้อมเลยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าในช่วงจังหวะเวลาดังกล่าวเนี่ยนะฮะการที่ดาวพฤหัส มีจังหวะถอยเนี่ยมันเถื่อมถอยมาไล่บี้ดาวพระราหูเลยครับนะแล้วก็เรียกว่ากว่าพระราหูจะย้ายมาทีนี้แล้วก็มาอยู่กันเป็นเรียกว่าเป็นล็อกๆเป็นช่องๆเลยนะครับทีนี้ทั้งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะครับเกี่ยวข้องกับบริวารอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็มองว่า คงจะ เข้าที่เข้าทางอยู่ในร่องในรอยขึ้นนะครับถึงจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะฮะบ้างนะครับเพราะว่าจังหวะที่เรียกได้ว่าทั้งดาวพฤหัสนะฮะที่ถอยเนี่ยก็จะเป็นพ้องกับจังหวะที่ดาวเสาร์ถอยด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นเรียกว่าจังหวะการส่งการรับของกำลังในการถอยเนี่ยก็คงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆเรื่องเพราะว่าคู่ดาวพฤหัสเสาร์เนี่ยหากเกิดการสอดสัมพันธ์ของการเคลื่อนไหวเนี่ยเชื่อเถอะครับว่ายังไงจะต้องส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างจริงๆนะครับแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เรียกได้ว่าสำคัญนะครับสำคัญนะครับเพราะว่าดาวก็อยู่ที่ภพหลักๆนะฮะอย่างภพพันธุปุตตะนะฮะอรินะเรียงกันมาเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยไม่ บอกได้เลยครับว่ายังไงต้องมีเรื่องพอสมควรดังนั้นถึงต้องแจ้งว่าต้องตั้งรับให้ดีนะต้องตั้งรับให้ดีเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีครับไม่ต้องกลัวนะครับผ่านได้ครับกำลังดาวกำลังตัวอะไรต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่ามีดาวมาเอื้อมาหนุนมาเสริมในลักษณะนี้ถือว่าเป็นภาพที่ดีเพียงแต่ว่ามันจะเหนื่อยหน่อยเท่านั้นเองแล้วก็เรียกได้ว่า กว่าจะ จบปีนี้นะครับก็ต้องทำงานกันเรียกได้ว่า หนักหนากันพอสมควรแต่ก็เชื่อว่าจะได้รับนะฮะเงินรับทองกันเป็นจำนวนมากนะฮะแต่เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยจริงๆเอาไว้พอจังหวะดาวผ่อนคลายนะครับในช่วงปีหน้าค่อยไปเที่ยวนะครับ <laughs> ค่อยไปเที่ยวจังหวะนี้ก็เรียกได้ว่าต้องเตรียมพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจในการที่จะรับภาระต่างๆก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับฝ่าฟันและก็ผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับแข็งแรงครับแข็งแรงอวยพรให้ประสบความสำเร็จทุกๆท่านครับผม